Audio Jungle.
ที่ห้องประชุมของโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมการบริหารครูตลอดจนทั้งนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้พร้อมกันร่วมกันจัดงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดดรบัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์โดยมีมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์นำนักเรียนในแต่ละระดับชั้นพร้อมชุดการแสดงอาทิการแสดงชุดสาวอีสานรอรักการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดหยาดเพชรการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดวิมานดินการแสดงเต้นประกอบเพลงชุดชุดดูดูแบ็คพิงการแสดงเต้นประกอบเพลงชุด Music Lover และโอระหนอม My Love ตามด้วยผู้แทนครูผู้แทนชมรมพนักงานขับรถโรงเรียนผู้แทนนักเรียนแต่ละช่วงชั้นกล่าวคำอวยพรและมอบดอกไม้ของขวัญตามลำดับ